สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษวันนี้วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครบรอบ ยี่สิบ ปี เหตุการณ์เครื่องบินโดยสารสองลำชนตึกเวิลด์เทรด ตึกคู่ตึกแฝดนะครับที่นคร มหานครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ผมดูภาพข่าวนึกว่าเป็นหนังนะครับแต่ความจริงเป็นการ กระทำที่อุกอาจไม่เคยคาดฝันว่าจะเกิดขึ้นที่ นิวยอร์กนะครับตึกเวิลด์เทรด ทำให้คนตาย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก คนบาดเจ็บกว่า หกพัน คนครับ นี่คือการถล่ม สหรัฐอเมริกาบอกว่าเป็นการก่อการร้ายวันนี้ครบรอบ ยี่สิบ ปีครับ บัตรสองใบผ่านไปฉลุยนะครับเมื่อวานมีการประชุมรัฐสภา ทั้งสสและสวพิจารณาวาระที่สามโหวตเสียงโดยการขานชื่อ การแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญจุดหนักไปอยู่ที่สมาชิกวุฒิสภาครับถ้าวุฒิสภาเห็นด้วย ในวาระสาม แปดสิบสี่ คนขึ้นไป ก็ผ่าน สวคราวนี้ มาเห็นชอบกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีบัตรสองใบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนครับถือว่าผ่านฉลุย เป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละท่านนะครับจะงดออกเสียงจะไม่เห็นชอบหรือเห็นชอบก็ผ่านไปโดยดีหากมีการเลือกตั้งครั้งหน้าก็จะมีการใช้บัตรสองใบบัตรใบแรกเลือกคนผู้สมัครและบัตรใบที่สองเลือกพรรคที่ท่านชอบเลือกคนที่ท่านรักเลือกพรรคที่ท่านชอบถ้าจะให้รอบคอบต้องเลือกทั้งคนและพรรคไปพร้อมๆกันเป็นเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนไม่มีสสปัดเศษไม่มีคะแนนตกน้ำสู้กันไปพรรคเล็กพรรคใหญ่มีความเสมอภาคตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปในการที่จะไปสัมพันธ์ไป แถลงนโยบายหรือไปทำให้สังคมยอมรับว่าตนเองหรือพรรคตนเองเหมาะสมที่จะเป็นผู้แทนราษฎรในอนาคตครับก็ถือว่าบัตรสองใบผ่านไปแต่ว่าหลังจากที่นายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา มีคำสั่งปลด ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะครับ อดีตรัฐมนตรีช่วยทั้งสองคนออกจากตำแหน่งพ้นจากตำแหน่ง ผมว่า after shock หลังจากนี้ อย่ากระพริบตานะครับเพราะว่าคุณธรรมนัส เป็นเลขาธิการพรรค พลังประชาประชารัฐและคุณนฤมลเป็นเหรัญญิกพรรคเป็นกล่องดวงใจของคุณประวิตรวงษ์สุวรรณ ข่าวนี้อย่ากระพริบตาการประชุมสภาจะเป็นอย่างไรจะราบรื่นหรือไม่ปิดสภาไปแล้วเป็นยังไงจะไปตั้งพรรคใหม่หรือไม่ อย่ากระพริบตาครับ แสดงให้เห็นว่าความแตกแยกอย่างรุนแรงเกิดขึ้นที่พรรคพลังประชารัฐการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ทราบว่าพรรคพลังประชารัฐจะยังมีอยู่ในสนามเลือกตั้งหรือไม่ คุณสุชาติชมกลิ่นก็บอกว่าไม่มีใครไปหรอกกับคุณธรรมนัสพรหมเผ่าว่าคนที่มาสมัครเป็นสสในพรรคพลังประชารัฐมาเพราะประยุทธ์จันทร์โอชาและประวิตรวงษ์สุวรรณอ้าวใครก็ว่ากันไปนะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ที่เคยดีๆมาก่อน ถ้าแตกสลายอย่างนี้ก็นับถอยหลังครับต้องนับถอยหลังแล้วคุณประยุทธ์จะเป็นยังไงก็มีแรงสะเทือนระหว่างประยุทธ์กับประวิตรล่ะครับประวิตรเป็นหัวหน้าพรรค แล้วมาปรับเลขาธิการพรรคเหรัญญิกกล่องดวงใจของตัวเองออกของประวิตรออกไปเนี่ยแล้วมันจะอยู่กันได้อย่างไร นี่แรงกระเพื่อมจากสสก็อยากจะเข้ามาเป็นสเป็นรัฐมนตรีสองตำแหน่งที่ว่างสสใต้ก็รวมพลังกันคนนั้นก็สกัดคนนอกอยู่ไปลำบากครับนับถอยหลังได้เลยผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับข่าวอีกข่าวหนึ่งที่มันเศร้าสลด ผมเป็นคณะกรรมการปฏิรูปพรบตำรวจแห่งชาติครับได้ยินข่าวในโซเชียลบอกว่า นายตำรวจใหญ่ยศนายพลเนี่ยใช้เครื่องบินของ ตำรวจแห่งชาติขนเหล้าและบุหรี่เถื่อน จากประเทศมาเลเซียเข้ามาในประเทศไทย ไม่ใช่ครั้งเดียวนะหลายครั้ง นี่ในเรื่องไปอยู่ที่ปปช.เกิดเหตุตั้งแต่ปีหก สองห้าหกหนึ่งป่านนี้ก็เงียบหายไป เขาทวงถามว่าตำรวจจะปฏิรูปยังไงในเมื่อใช้เครื่องบินของตำรวจขนของเถื่อนเข้าประเทศ ความวัวยังไม่หายความควายก็เข้ามาครับตำรวจตม.ที่สระแก้วก็ใช้รถตำรวจขนบุหรี่เถื่อนเข้ามาในประเทศแต่หลังจากผู้กำกับโจ้ถูกคุมไปคุมหัวผู้ต้องหาจนจนเสียชีวิตไม่มีเรื่องดีอะไรจะมาเสริมภาพให้ตำรวจมีความน่าศรัทธาที่สามเหลี่ยมดินแดงก็ปราบปรามพี่น้องประชาชนด้วยความรุนแรงไม่ทำไมไม่ใช้การเจรจา รัฐบาลชุดนี้ทำไมไม่เจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมครับทำไมต้องใช้ความรุนแรงต่อลูกหลานผมให้ข้อสังเกตนะครับวันนี้ไม่มีหลายเรื่องหลายราว อย่ากระพริบตาครับประยุทธ์จันทร์โอชานับถอยหลังตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเก่งอย่างไรก็ไม่มีทางรอดครับนะผมคิดว่าธรรมนัส after shock จะส่งผลให้พลังประชารัฐ ไปสู่พรรคใหญ่และเป็นพรรคที่พี่น้องประชาชนขาดความศรัทธาไปทีละนิดทีละนิดในที่สุดครับสวัสดีครับ